ครับ มาฟังเพลงเมื่อกี้นี่นะครับเพลงเก่าๆของเฉลียงนะครับเที่ยวละไมเที่ยวกันได้ไทยแลนด์ มีอีกสักบทเพลงหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทางพวกเราอยากจะนำมาเสนอ นะครับเป็นเพลงที่เล่าถึง รอบชายแดนนะครับซึ่ง คุณสุรชัยจันทิมาธรเขียนไว้นะครับเฮให้ชายแดน จากชายแดนมาเลเซีย เกิดเป็นสองชายเล รอยเกาะพันเขาสลับซับซ้อนกัน เกิดชายแดนพม่าไทย เหงื่อลินไหลสงครามสายเลือดเดือดศพเมยสารวิน ขึ้นสุดเนื้อเหงื่อไหล ริน ยินเสียงครวญแม่สา สามเหลี่ยมทองคำนั้นมีสามฝ่ายพม่าลาวไทยเชื่อมโยง จากเชียงของล่องตามน้ำของ ไหลลงโคลมเชียงคา โอ้น้ำโขงของเลยสองฝั่ง นั่งมองใจสถาน จากเวียงจันทร์ถึงผาแตงตั้งงาน ลงเวียดนามเขมร จากอุบลถึงอารัญญประเทศ เหตุการณ์คงผันแปร ศึก เขมรที่โลกคอยแล จบลงด้วยการเจรจา จากเมืองจันทร์ ลง เมืองตราด หาดทรายขาวนานา เสม็ดเกาะช้างบ้านช้างพัทยา เป็นหน้าตา ของไทย เส้นชายแดนควานทองยาวเหยียดเกียรติยศของไทย ให้ลูกหลานร่วมยุคสมัย สืบสานไปยาวนาน
ก็มาฟัง อ้อมร้องเพลงกันบ้างนะคะบทเพลงนี้ก็ขอมอบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ว่าอย่าเพิ่งท้อใจก็ถ้าท้อก็ยังมีอ้อมเป็นกำลังใจให้อยู่ อย่าปล่อยมือค่ะ ค่ะแล้วก็มาฟัง อีกสักผลงานอัลบั้มของพวกเรานะคะที่ผู้ประพันธ์ก็คือหนุ่มสกลรถไฟดนตรีค่ะก็บทเพลงนี้นะคะพวกเราวงแมงปอภูพานค่ะก็ได้ทำการปล่อยลงทางช่องทาง YouTube แล้วนะคะทุกคน ก็สามารถเข้าไปช่วยกันปั่นวิวได้นะคะ ใต้ปีกแห่งรักค่ะ
สาม
กลางปีกร่อนลับลมจากเธอเป่าลงหัวใจ โบกปีกสยายเดินทางบินไปสุขใจของเธอ มองลงมายังพื้นดิน หินที่ฉันพลัดปีกกิ่งก้านละเมอคือเธอบนฟ้า ที่ไขว่คว้ามาเนิ่นนาน เจ้านกตัวน้อยอำลารวงรังมารดาพลัดถิ่น กลางปีกโบยบินกับเธอลืมสิ้นแม้สูงเพียงใด เกี่ยวปีกสุบอกบนฟ้า ตามความฝันให้ขาดหายไป ไม่หวั่นกี่พายุร้ายเกี่ยวกอดก้อนเมฆทะยาน ฟ้าไม่ไกลกัน ฝัน ย่อมถึงฝั่ง เพราะมีเธอเคียงข้าง อยู่กับฉันไม่ห่างไปไหน จะบิน บินร่วงหล่น ร่างแหลกสลาย ปลายชีวิตนับได้คือลมหายใจคู่เธอ เจ้านกตัวน้อยใช้สอยชีวิตซึ่งกันและกัน รวมสร้างรวมรังกลางปีกโอบฝันรอวันงดงาม อุ่นอกหนุนบนใยบาง คือพยานรักอันยิ่งใหญ่ จะดีดปีกก้องกลางไพรขับกล่อมไปตามสายลม ฟ้า ไม่ไกลกัน ฝัน ย่อมถึงฝั่ง เพราะมีเธอเคียงข้าง อยู่กับฉันไม่ห่างไปไหน จะบิน บินร่วงหล่น ร่างแหลกสลาย ปลายชีวิตนับได้คือลม หายใจคู่เธอ นับชีวิตด้วยลมหายใจ ขอใช้ด้วยกันกับเธอ ขอบคุณค่ะสำหรับบทเพลงผลงานอัลบั้มของพวกเราใต้ปีกแห่งรัก อย่าลืมไปติดตามกันได้ทาง Facebook วงแมงปอภูพานนะคะทุกคน